คือแม่เป็นไตระยะสุดท้าย ก็เลยไม่รู้จะทำไงได้รับคำแนะนำให้ทานตัวนี้เป็นสารอาหารที่ว่า รักษาไตกับหัวใจ เพราะแม่เป็นเบาหวานความดันหัวใจ ทานมา1 เดือน เริ่มดีขึ้นดีมาก เพราะว่าก่อนที่จะทานตัวนี้ แม่มีอาการนอนหงายไม่ได้ แน่นหน้าอก ปวดท้องน้ำในท้องเยอะบวมทานข้าวไม่ได้ นอนไม่หลับ หลังจากได้ทานก็ ดีขึ้นมาก ปัจจุบันตอนนี้ก็ทานข้าวได้เยอะ ก็ไม่ต้องทานข้าวต้ม ทานข้าวสวย ได้ แล้วก็นอนหลับดีขึ้นเยอะ ทานไปได้เดือนกว่า เพราะว่าขอเป็นชุดทดลองครั้งแรกชุดทดลองก็ได้10 วัน พอ10 วันก็10 วันที่2แล้วก็ได้1 เดือนก็ดีขึ้น ได้คำแนะนำว่าให้ทานตัวนี้แหละ ก็เลยโอเค ดีขึ้นเยอะ ขอบคุณค่ะ
ชอบกินทุกวันอร่อยดี